ทำใส่กล้องโอ้ยใส่ใส่ใส่
ดึงดึงดึงขึ้นดึงขึ้น
โอ้ย ไอสัตว์โอ้ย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  วาย
บ่ได้ยาไปยังดอก
แวบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ป้าร้าย
เฮ้ย
ตัวใหญ่
แบบ โอ้ยโอ้ย เอา เอา อีกแล้ว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้กระจอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สีฟ้าไปใส่ นี่
เฮ้ย มามาตัวใหญ่
ตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป ตัวใหญ่เลยวะ แสบคัก
สะแตก เดอะซีรี่ย์แซ่บหลายเด้อ
มาแล้ว
สวัสดีครับหลังสอบหลังสอบนะครับ ก็ บ่มีอย่างกันที่ ลงหนองลงหนอง DDP นะครับ ผมเซียนอ่า เซียนอีกครับนะครับ ทำมันใหญ่นะ บอกเลย
บอกให้หมดเลย
โอ้ว้าว
ไอรีวิวแตงโม
แตงโม กระติกดิ
อ่ะครับไปนี่ครับ
เอ่อ เซียนโซโต๊ะครับ
อ่ะซื้อยังนี่ครับซื้อยังนี่ ฮะ
ซื้อปลาสวด
น้องในจาน
เสียเขียสุดหล่อครับ
หืมหน้าดำครับ
แมงเม้นหน้าเหี้ย
เซียนท็อปครับ
ท็อปรถหยัดครับ
โอ้ยไปทิ้งแมงเม้นแมง
โอ้
เฮงเบิ่งไม่เฮง
เออ วานเถิด
เออ
โอ้ยทางลุง
เมืองหนึ่งกินก่อนเมืองเมืองคนทางกินก่อนหมูก่อนพวกเลย
โอ้
น้อย
เดี๋ยวมึงกินเนี่ยนมนะเวกป้อนเนี่ย
เด้อุ้ยไอ้บอลมีนัตเตอร์
น่าเดินทายไว้เลยเอา
โมเมนต์
จะเถียงกันแหละป้ามาจะเถียง
ภาวนาภาวนาไปก่อน
อะไร กินนี่ก็ได้เถอะ
สอนเซียนวานแฮคือเอาล่ะ ธรรมดา
ขึ้นซื้อว่าเซียนต้องซ้อนนะบ่
ธรรมดาธรรมดาละครับเออ
แล้วนี่ทรงผมอะไรเนี่ย
แรงบันดาลใจจากโกคูนะครับ โกคูหมกถั่ว โอ้ยอยู่นี่กินที่บ่ม่วงนี่นะ ลองเฮียลองแล้ว
ซอยซอย
เอา
ขึ้นไป
ถ้าแม่น
ขึ้นบ้านนี่ก็ได้
ถ้าแม่นเอ่อน้องนี่บ่ได้ก็สิเป็นน้องนักข่าวนะ สิเป็นน้องนักข่าวนะ
มันแห้ง
อ่าคิดคาดว่าน่าจะร้ายกว่าน้องนี่
ติ
โยนก็โยนไปโลด
โยนสะบัด
สะบัดน่ะมึงสะบัดเขียนยังออกก็ได้
อะไรจ้าอ้าว
เป็นไงวะนี่เอามาปวดมองนะกูบ่ไหวละ
มามา
เอา
ก็ว่าอยู่
บ่ได้ยาไปยังดอก
แวบ สวยสวยสวย
การการ
อ่ะตามตามตามมันติดอยู่ว่าจากโต
มึงบอกกูจับเนี่ยกูจับกูเปลี่ยนแน่
โอ๊กปลาตลาด เป็นโอ๊กปลาตลาด
ปลาตลาดบ่มัน
คัดเด้อคัดเด้อคัดเด้อนี่เด้อ
อาคาดเนาะ
อันเคยเห็นไหมนะเขาเอาอันนี้มาได้มันบอกเขาก็ไปซื้อปลาตลาดมากิน
อ่ะ
แล้วเขาก็ตัดไปอีกที่ตอนกินมันอ่ะนะครับเมนูลาบปลานิ่นครับเขาก็ว่า
เจ็บสั่นเลยว่ะ
นะครับ
เออฮะ
ก็เอ่อบักนาลอกอะในวานแหลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้
ครับ
ลึกประมาณสามเมตรนะครับอ่าผมมีคนสิกล้าลงไปเอาครับตอนนี้ต้องมาหาคนลงไปเอานะครับ
ครับ ไปละ
งมด้วยงมดู
บ่เลิกบ่ได้
สามเมตรนะครับ
งมดูงมดู
แม่งกวนปลาที่เบิร์ดเลย
น้ำเขา
กูก็เลยเลยไปมึง
ต้ม
กี่ต้มกี่ต้มพี่
เอ็กไปกลางด้วย
ฮะ หัวปลา
ปลาต้มมา เบิ่งซองเลยคือจังหวะสิไปกินปลาซาหรอครับ
ปลาตลาด
ไปยังครับ
ปลาตลาด
ปลาตลาดป่ะครับ
ปลาตลาดครับดี
กินปลาสไลด์นี่แล้ว
ปลาสไลด์ว่ะ
ปลาสไลด์หรือบอก
แต่อันขอขอเบิ่งอันผลงานเนี่ย
นี่
เอ้ย
แต้มแรก
เออ
เดียวเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยวตัดตัดเอาลวดกว่า
แซ่บ มึงเสียบบ่ มึงเสียบไปดันบ่
เฮ้ยนี่ไงโอ้
ดำดำว่ะ
แดด
เบิร์ดจนกูเนี่ยนะกูเบิร์ดจนไปหรอกสไลด์
แดดที่เกียเลย
เดี๋ยวน้ำก็เบิดตามแล้วบัดนี้
ยิ่งกินยิ่งแซ่บ
แสบหรือหิว แสบหรือหิว
แซ่บเลยมึงเข้มๆจังหน่อย กลมกล่อม
เขาจ่ายจักบาทก็ทำเนี่ย ใส่ให้ไรให้ไร
โอ้ยพอละ
ไม่มีหวังหรอเฮ้ย ไม่มีหวังหรอเพื่อน
แสบไรป่ะครับ
โอ้พระเจ้าตอนนี้ผมออกบ้านก็
แซ่บแห้ง
แสบแห้งครับ
อืม อร่อย
ขักมันอะไรวะ ยังเรามาดิ
โอ้พระเจ้าตอนนี้คาดว่าน่าจะเจอตัวใหญ่นะผมคิดว่า
ฮึฮึฮึได้วะได้วะ
คนเมียงเอ้ยเฮียมเสร็จแล้วบอล
เอ้า เอ้า
ไงอยู่ดิไงไงโอ้โหตัวมึงทำ
โอ้ย
เฮ้ยได้ตีกูได้ตีกู
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ปลายังเนี่ย
เฮ้ยให้ปลายัง
บ่ขาวบ่ขาว
กูได้ตัวหน่อยวะตัวหนึง
เอาโยเอาโย
เอาเอาเอา
เมาเมา
คล้อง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 
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
พอได้ปิ้งพอได้ปิ้ง
พอได้กินพอได้กิน
ได้กินได้กินมีหวังมีหวัง
เอ้ยใส่ใส่เบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งได้
จับจับจับตุ่มเฮ้ยตัวใหญ่เลยเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่
เอาละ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 
เรืออยู่ดิโย
ได้แล้วได้แล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
ใส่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 
ฮะ
คุมเลยตัวนี้นะไหนวะยกยกยกขึ้นขึ้น
จับจับมันเลย จับกล่องกล่องใส่เอามาดู
เอาเอาเฮียขึ้นไอ้ยกเบิ่ง
ทำใส่กล้องโอ้ยใส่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 
ตัวนี้นะกูจับนะ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นเลยขึ้นเลย
เย็ดโอเคครับเย็ด
ดึงดึงดึงขึ้นดึงขึ้นปลาทับทิมบ่
โอ้ย
จับขึ้นมาเอาบัวเอาจับเอางุ้มแหขึ้นมาเอาแหขาดเร็วปลาทับทิมบ่
มันเกาะ
มาดำทิ้ง
นาซีแมนแหละ
กินได้บ่กินได้
กินได้
ให้ไหลเลยแหละ
เอ้ย
เฮ้ยได้ได้มาปลาอย่างนี้เหรอ
ไปยังไง
มาขาวบ่ขาวหน่อย
เย็ดโอเคมาเดียวเย็ด
เอาว่า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออ้
เฮ ย จับมาต่อไม่แน่นะ เอามาหาสวนมาเอาสวนมา
สนใจล่ะ
สวนมันอยู่ผูก
จับต้นส่วนปลาย
อืม
โป๊กซะเนาะ
ตกบดินลงเหรอถึงสูงกว่านี้เลย
<laughs> ดิ่นลงน้ำอ้าวอ้าวอ้าว เออเปื่อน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 เออ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
มีมีเดืออยู่
บ่มี
บ่มีบ่มีปลาบ่มีไปเลย
พ่อได้ปิ้งครับพ่อได้ปิ้ง
เย็ด
โอ้ได้พกไปใส่ไป้ใส่ไปใส่ได้พกขีบได้พกขีบแล้วได้พกขีบแล้ว
เอ ย โป๊กคลิปแล้ว
อาจารย์เฮงเฮ้ยอาจารย์เฮง
ท่านนะ <laughs>
ก้อยตัวหนึ่ง
ไปน้ำพุต้องไปน้ำพุ
มึงเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหยังครับ
นี่มันปวดเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดหยังครับ
อ่าเหี่ยว
เดี๋ยว
ตัวตัวพี่แหละแต่กูไหลอ่ะ
<laughs>
อะไรเลยอะไรเลย
ไอ้เหี้ยตัวตัวพี่อ่ะกูบอก
คือได้
ฮะ
คือได้โตสำนันเลย
งู
<laughs> โอ้ยเบิ่งมาพริก พริกพริก
นี่มันนี่ไอคิวานมันนี่เรื่องคิวานนี่เป็นยังพูดอะไร
ออก มาพริกวะ
อันนี้มันยัง
ไล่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 ออกไล่ออก
ไป
หมายถึงไล่ปลา
ไป เจ๊ไปขึ้น
แม่แม่อยู่ว่าพองบ่
ขึ้น
แบบเพื่อนเพื่อนเล่นไหลปลาหนึ่งเท่าไหร่มันหลายรอบเลย
คือไล่ปลา
ปลายุด ต้องฝ่าแบบงามวิงวิว
เออกะว่าอยู่เด้
ยอดดิ
สุดยอดเลยแบบบรรยากาศทงนะ
อืมอ่าเลย
อืมพร้อมกับนายเสื้อแดงที่ค้ำเอว
อ่ะดูดูเฮ้ยนั่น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 
เอ๊ะมาแล้วบ่มาแล้วบ่
ให้มันแตกๆเด้อ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
ถ้านี่มันบ่ลงนะมันอันนี้
ยิงวานโบเตะ
น่ะนั่นแหละ
อันเด้อ
มึงทำให้ไร
เจ้าสียาอยู่บ่
ฮะ
สียาอยู่บ่พี่
อันนี้วะ
สี
ยาขยะ
ไอ้นี่มันเนี่ยบอกโคตรมองเท่าไหร่
ฮะ จังได
เฮียแม่งเหยียบปลาไอ้สัตว์เลย
<laughs>
ปลาไงโอ้นี่นะเมือง
เอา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 
โอ้ แอร์คนงานแล้วนี่
ปลาใหญ่ออกจะบอกใหญ่นึงที่มันจะ
ผลหอก
มันอยู่เที่ยวนี่กันกับตัวนี้เออว่าโอ้เปิดมาปลาขาววัวทูนอยู่
เกือบล่ม เอ้ย
มาแห่มาแห่มาที่วานนี่
อะไรป่ะเอาไปหอยไป
มันลีแหวนี่มือกูด่า
นั่นน่ะรักนะ
เปลี่ยนซื้อเลยเฮงมือปีศาจเอาไว้
หากซะเนาะ
เก็บเที่ยวนี่ออกเด้อแห้งนี่
แบบว่าอันนี้คลองน่ะวานเนี่ย
ขึ้นนะเนี่ยเบิร์ด
มันแตกเนี่ยของเรานี่มันวานแฮแฮซิปหิ่งวานแฮซิปน่ะแฮซิปสองน่ะ
นั่นนะ จะเข้
ไล่ตะฟังออกไล่ตะฟัง
วัสดุวัสดุ
นะมีอีกสิ
ปลาขี้ดิน
เหี้ยโลกมึงเนี่ย
ตัดผมที่บอกแล้ว
ปลากี่โคนวะ
นี่ปลาสะโดนหอยมันกินม่วง
คุย
ไอเดียไม่ตายว่ะข่อยเอาปลามันกดน้ำ
ไอ้ว่าตายเลย เอาคืนดีกว่าปะ
หยิกมันลงอีกด้วย
เออจีจับมันกดน้ำเลยเด็ดอะ
ตายบ่
ตายกูงึด
คุยเรื่องนี้ว่ะ
อุ้ยอุ้ยยังเมื่อกี้ดิยัง ยังเมื่อกี้ดิ
ปลา
แมตตี้คือโดดได้วะ
ปลาปลาโอ้โห
เวนกบวะ
อะไรกันเนี่ยหอย
บุเป็นกบวะ
ไฟเนี่ยเฮ้ย
โอ้อีกแล้วอีกแล้วโอ้
มันอยู่ในตะฟังเฮ้ย
ไล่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 
ไล่มาเขาว่างครับ
โอ้โหแม่งอะไรเนี่ย
อ๋อเป็นทอไอเป็นท่อน้ำท่อน้ำท่อน้ำอู้อู้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จะปลาปลอมปลา
โอ้
ชอบจกนะเราเนี่ย
สายจก
อะไรไอ้บ้าเขาถามเลยไอ้เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเวลาจกโคน แต่จกโคนเป็นอะไรจ้ะ
อ่ะ
อ๋อแมง กูคือเปียกครับแค่
โอ้โหไหลโจก
จกโคนเป็นอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เกิน
เฮ้ย
มันไอ้เมียมันจะดูดมือเนี่ย
เอาว่ะ
ของเด็ดครับพี่
อือฮึ
กูเมื่อกูทุนนึงแล้วมื้อนี้นะ
เฮ้ยครับครับไอ โชว์แอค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 อ๋อแอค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 
เออ เซียนท็อปวะ
เฮ้ย
เซียนท็อป
มีน้ำไหม
ฮะ
น้ำมีน้ำแบบ
โยกเอา
โอเคกูอาบน้ำแล้ว
ฮะจะไปอาบด้วยเหรอ
เฮ้ยอ่อนหน้าเบิร์ด เฮ้ยกูถามมันลงก่อนด้วยจังว่า
มึงเฮ็ดยังนี่ เออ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 หักแล้วหักแล้ว บอกมึงเฮ็ดยังวะ
เฮ้ยเขาลากคือเตาด้วย
ไปแล้วไปแล้ว เอาแล้ว ปลากูบ่สงบระบาดนี้
ไงเดี๋ยวปลาตัวนึงป้า
ไปซื้อมือเปล่าได้ดีกว่าแฮเนาะ
มันอยู่ในโกนป้าปลาย
เอ้ย
ตัวใหญ่
ฝ่ามือฝ่ามือ โอ้
เหี้ยนี่โตใหม่
โอ้โห
ยากวะ
ว่าว่าโซวิธีการ
รัวหาเที่ยวเที่ยวตะฟังนะ
จับปลาแบบมันจกโกนกูเขานะ จับปลามือเปล่า
เฮ้ย
เออมามาโชว์วิธีการทำให้เบิ่ง
แบบได้แบบได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้ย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 
กูประมาณแค่เลย
เก็บเก็บเอาเก็บเอา
เบิ่ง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  สีฟ้าไปใส่ นี่ ลงลงลง
ปลาไหลบ่ถอก
โอ
จับคนน้ำก่อน
้
ฟังอะไร น่า
เอาว่า
ไอ้อยากโชว์มาได้ดอก
เฮ้ย
ปลามือเปล่าครับ
ผูกหรือเปล่า
ปลาที่ตัวใหญ่เว้ยทั้งโกนนะว่าข้างในมัน
ใส่เองซะหน่อยดิ เฮ้ยยังโดดเมื่อกี้ โอ้โหตัวบักไง ยังโดดเมื่อกี้ดิ
กูสัตว์เอ้ย
อันนั้นมันตีดเว้ยคือไหนไม่ได้
เฮ้ย
กล้าแบบเข่าเลยนะฟาด
เฮ้ยตัวนึงเฮ้ยตัวนึงตัวนึงไปได้
สองตัวแม่
โอ้โห อุ้ยยัง
ปลาตัวใหญ่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
บ่ทัน
ออกออกมึงว่า
ปลาปลาที่ดีต้องไปยังไงก่อน
ปลาที่ดีก็คือปลาที่ต้องขโมย
ได้ปลาข้าวอยู่ แมงก็ตำกูได้ เขาจะเขาจะขาดปลาเนาะ
เออ
เออ
ขาดกำลัง
มามามา
เอาก่อนเลย
จับปลามือเปล่าครับ
จะเอาไฟฟ้า
ลงอีกน้องหนึ่งซะเนาะ เอา
เฮ้ย
จับปลาไม่เป็นเลย มันไม่ตอดไปซะหรอ
เฮ้ยเอา
เอ๊ะเอ้ย
เหี้ยโคตรหลอกลวงมึงอ่ะ ต้ม หลอกลวงไอ้เหี้ยมึงหลอกลวงไง
แค่หน้ามิจฉาชีพแล้วมึงอะ
หูร้อง โคตรหลอกลวงไอ้เหี้ย
ไล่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 มาไล่มาทางอันแฮนี่ก็ได้
จะแตก
โบ้ยมึงโตซ้ำเมื่อกี้นะโตลงน้ำคือเก้าเมื่อกี้น่ะ ลิ
โอ้ยออดปลาน้องกูด่ะ
ฮะน้องมึงอะล่ะ
จกกันแล้วอ่ะ จับจับปลาไปไหนกินปลาคอกันแล้ววะ
เฮงวานเลยกลางกลางน้อง
ออดมึงเห็นยังออด ออดมึงเห็นยังออด ซ่อมมาซะแล้ว
ไล่ไล่ออกกลางไล่ออกกลาง
นะอุ้ย โอ้เมื่อกี้แม่งแบบปุ้ย
แบบ
เอานะ
โอ้ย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 น้ำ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 
เอ๊ะ
เอา
โคตรทำลายร่างกายไอ้สัตว์
เตรียม
ฮะ
ปลามึงเกินไปแล้ว
ปากกูโหดบ่
ปลาไม่ตัวใหญ่อ่ะ
ทำไรคนไอ้ที่
อุ้ย
นะ
เอ้า
โอ้ย
อีกแล้ว
อะไรมึง
วาลงกลาง
วานเลยนะกลางนะ
โอ้ยบ่ทันบ่ทัน
โอ้ย
โอ้อีกแล้ว
มีตัวใหญ่เนาะเนาะ
เออ
หลายช็อตหรือว่ะ
กู
เอาแต่แตกได้รอบนี้นะ
เฮ้ยบ่ทันบ่ทัน
ได้ได้ได้บอกเลยช็อตนี้นะจัดเต็ม
บ่ทันบ่ทัน
ใช่ใช่
ปลาแม่งไม่โตใหญ่ก็หันอีกมันส้นขั้วกูจึงปวดขั้วเลย
เฮ้ยเฮ้ย มามาตัวใหญ่
ตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
ตัวใหญ่เลยเหรอ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เลยวะ
ตัวใหญ่
ไป โอ้ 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 ใหญ่หัวดึก เหลืองเด้อ
ไปใส่ไปก่อนเด้อไปใส่ใส่น้ำก่อนอย่ามันตาย ป้าโอ้ย
อืม
นี่แหละมันคือน้องอีกอันนั้นน่ะ
เสียงนี้ขี้มันจะออกไอ้สัตว์ อุ้ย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 
โอ้โห
พวกเหี้ยดิคิดอะไร
เฮ้ยมันมันสิลงขี้ตมอยู่บ่วะ
ลง
บ่ลง
บ่ลงขวบ
มันบ่แม่นป
อ้าวบิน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 ได้เขตบิน
ดินมันดินผ่านนะจับแล้ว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 จับยังจับกินไม่จับอยู่ว่ะ ไม่จับแม่จ้า
ใช่
จับน้ำมือกู ดีมาจับมาจับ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 
ตัวหมกใหญ่นึงแม่
โอ้โห
ปนินบ่ปนิน
นี่ที่พ่ออยู่ที่นี่นะ
โอ้ แม่ใครวะ
พ่อบอกพ่อพ่อเลยนะ
ใครพูด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอ
พ่อเลยพ่อเลย
บอกว่าท้องโตแม่ใคร
พ่อเลยพ่อเลย นี่มันได้ปล่อยพวกปล่อยถ้าตัวมันใหญ่มันใหญ่กว่า
กูมีอีก
มีแต่ไข่
มันบวมแห้ง
อันอันนี้นะ
เที่ยวเลยก็ได้
เที่ยวเลยวะปลามันบ่ตายวะ
ยังไม่ตายแล้วมั้ง
นั่นแหละ
โอ้โห
เอาออก
ตัวนี้
บวมแห้ง
ปล่อยปล่อยตัวนี้ตัวใหญ่
ปล่อยปล่อยปล่อยปกขีบก่อนปกขีบ
โอ้คีบโอ้คีบ
โป๊กีโป๊กีถือถือถือ
จับปลาจับปลา
เฮ้ยมา
เออใครแตกใครแตกใครแตก
จับพึ่งเลยตายเลย
เอาปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยยังวะใครบ่
เออมันออกขนาดก็ไม่ยังก็ไม่ยัง
โอ้ยโอ้โหถือปกขีบก่อนสามตัวนี่นะ ถือปกขีบก่อน
ต้องบุกเอาเขต
มามาโอคีบโอคีบ เออโอเคปะไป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 
ไปเลยไปเลยไปเลย ใหญ่หมดด้วย
นี่พูด
แต่เอาน้ำ
เออ
ไหน
นี่แหละกินเท่า
โยนหน้าบอกบอก
ปลาข้าวอยู่บ่
ยังน่ะ
บอยเด้
ฮะ
อันนี้เบิ่ละบ่
มี
เบิร์ดละ
ตายแล้ววันนี้นะแม่นบ่
ได้ดิ
ทาง
บ่ได้บ่ได้ ใครมัน
ทั้งมีแต่คู่อะละไปเอาคู่ปะ
เออเอาคู่โอ้ยเอาคู่มาดีบ่โอ้ย
เอาคู่ใส่ปลา
แล้วแต่มาหรอก
คู่
เออ
เธอหนทางเพื่อเธอกุหลาบเลีย
เอาอีแม่งมัดปลากูอยู่นี่
ถ้าไม่บอกแม่บอกเป็นปลาเลี้ยงปลาเนี่ยนะเว้ยการถ้าเป็นน้องธรรมศาสตร์เนาะ
แบบห่วยเนาะห่วย
เออห่วยนะเออการ
เฮ้ยจังมือไปอันห่วยนะครับวะ
ไม่ใช่
ห่วยอันนั้น
อะไรของมันนะ
เออเอาวะ
จะไปเด้อ
ปิงมาไปวะ
อ่ะก็ไม่ไปนะครับ
ทำไมครับ
ใหม่โคกซ่าหิมะระเบิด
มันเป๊ปซี่ไม่ใช่เหรอ หืมพรีเซนเตอร์
อืมครับวันจังหวะเนาะ
คือเอาปิดโลโก้พร้อม คือเขาโมโหเลยนะ
ถ้าถ้าอยากสปอนก็เข้าได้นะครับ
คือ
อย่าสปอนเซอร์เด้อบ่แซ่บ
บ่แซ่บโว้ย
เขาทำมึงได้ละทอม
เฮ็ดยังน่ะ
เขาตัดละมันอยู่ขนาด
เฮ็ดยังน่ะ เอ้า
เขาเขาสิบอกเจ้าอย่างหนึ่งเลย
อ่า
ก็คือ อ่า เจ้าเคยเลือกเลือกพริกบ่หมักพริกตามตลาด
แบบบ่บ่บ่เคย
เขาจะบอกวิธีการเลือกพริก
อ่า
ถ้าเจ้าสิเลือกหมักพริกเนี่ย
อ่า
อย่างแรกเลยสำคัญเลยหมักพริกต้องเป็นสีเขียว
ครับ
เจ้าสิเอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
นะฮะ
แต่ ถ้าแม่นสิเลือกพริกให้มันแซ่บที่สุดก็คือ หมักพริกเจ้าเฮาหลักแล้วตอนนี้ เฮา
อันอันที่แซ่บก็คือมาพริกลัก
เออหลักแล้ว
ของลักนี่คือแซ่บบ่
บ่ได้ปลูกเองบ่เสียแฮง เอาบ่แหละตอนเนี้ย
อ่ะเอาเอาเอาอย่างไรกันพริกกูเนาะ
เอาบ่ได้
กูรักพริกเจ้าของสีแซ่บนั่นสิ
เอาเนาะธรรมดาเนาะบ่ได้บ่เป็นคนปลูก ธรรมดาบ่เป็นคนปลูกก็ต้องเอาให้เบิด เอาพอละพอละพอละเอาละ
พอละเออเนาะพอพอละเออ
พอละพอ
พอละ
พอละเจ้าด่าพอแหละ
จักบาทได้บ่น้องนั่นน่ะ
ที่เอาสิ
บ่ลองเบิ่งจักบาทได้ซื้อเผื่อติดหวะ
เผื่อติดถ้าว่าบ่ติดอ๋อ
ห้องน้ำเปิดที่วันนี้นะ
เปิดเปิด เบิ่งเด้อคนอยากเคลียร์เด้อ ไปแล้ว มันก็แลนเร็วเดี๋ยววะ
ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ครับ
ซึ่งชายคนนี้เขาอยู่ที่สถานเด็กกำพร้า
ที่แคลิฟอร์เนียประเทศแอฟริกา
เขาเป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะครับตอนที่ยังเด็กๆคือผมรู้จักเขามาประมาณหนึ่งปีแล้ว เขา ก็เป็นคนเป็นคนนิสัยดี
ครับ
คนนิสัยดี แต่มีข้อเสียอย่างหนึงคือ
กูยังฟังไข่เดียว
น้องน้องนี่เลิกบ่น้องนี่เลิกบ่
โม
เขา
โดนลีสิ
สักคนนี้นะครับ
แมนมีต่อบ่
น้องเขามันแซ่บเสมอ
โง่
โง่แปลว่างัว
พอพอปะพอปะไม่พอ
หมานคนนี้เป็นคนที่หมานมากนะเป็นคนพวกที่หมานมากเลย
อ่าครับ
แต่เสียดายนะตีที อย่ามั่ว
ไม่ได้ที่มาได้
นี่ครับปลา
ว้าว
ปลาปลาปลาหยุด
ไม่หยุด
บริน้ำไผ่ได้เอามันยังเอาอยู่สิ
โอ้โห
ยังสิเอาอยู่สิ
แม่งวานสูงกระโดดวานยาวขนาดนี้หามูแล้วล่ะ
บานไม่ใช่วานดีนั่นเมื่อวานตอนที่เขาขึ้นเลย
กระเป๋าหัวได้จ้ะ ไปแล้วเมืองเมืองยังโอ่ง
ยัง แว่นดำ มันก็คือเหรอวะ มันก็คือแหละ
เออหากันแล้ว
เฮ้ยยังโอมยังโอมเอ้ย มาเติมมาเกิด มันก็คือเหรอวะ
เรื่องขนมคือเข็มเหรอ
เอา กระโพดเดือก
ปะปะพี่มองแฮม
ไปขึ้นเถอะ
มองคุยอะไร เฮ้ย เดินหนีไหมวะ
แล้ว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 
เก่งเหรอไอ้เหี้ยเก่งเหรอ บอกเลยไอ้เหี้ย กูบอกเลยไอ้เหี้ยบอกเลยกูไม่เคยกลัวอะไรยกเว้นเมีย
คนเหี้ยอะไรมันด่าวัววะ
มองอะไร มองอะไร มองอะไรวะ หาเรื่องเหรอ ยาวอ่ะยาวอ่ะเดี๋ยวมึงลงซอยแล้วกูปิดกล่องให้ไอ้เหี้ย
อะไรครับ
เล่าเลย บอกแกไปบอกเล่าเลยบอกว่ากูไปสอบ
อันนี้ยังครับเซฟ
ไปแล้วเลย
ครับ
จุดไฟจุดยากันยุงครับ
นี่จากให้ยุ่งครับ
ไฟฟออีกป่ะครับ
ใหม่ใหม่เฟื่องเนี่ย
ไม่เฟื่องบันทึง
เอออันนี้ คือคืออะไรนี่ไอ้หน้า
ไข่
ไฟกระพริบอะไรนะไฟกระพริบอะไร
มันตีมันตีแบบ
ส่งแบบผสมแบบอันนี้นะ
อันนี้มันส่ง
นี่มะขามมีอยู่ดิ
ใส่
ใส่ใส่ใส่
ไม่กันนะนะใส่แหละกระตานะ
มีข้ามมาเต็มอันนี้
มาเดี๋ยวเบิ่งปลาเบิ่งปลาเบิ่งปลาพี่ปลาปลา
ยังยัง
ปลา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 โอ้โอ้ ปลาอบเกลือ เฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ยแบกกันสิเบิร์ดเฮ้ย เฮ้ย
มาเด้
กินเขา
เอาละเอาละ
เอาละ เอา
เฮ้ยถึงยังบ่ดีนะ
เอาไข่ปลาเอา
เอาแบ่งอีกไหม
ไข่ปลา
อาจารย์แบ่งอีกแน่นี่นะก็บ่ถึงกันแด
แม่แม่แม่
ธรรมดาละครับ งานเรียกก็ต้องมีวันเลิกลา งานเรียกไก่ไผ่
เอาละไก่ไปวะ
งานเรียกก็ต้องมีการเลิกลาตอนนี้ก็เออกินงานกระเบิดแล้ว
มาตามหน่อย
ไข่ปลา เบิดแล้วเหลือแต่เหลือแต่ เหลือแต่พวกที่กำลัง
ไปไม่ย่ำได้นะเขาว่า
นั่งเล่น
ไม่นั่นมีคนมาหาคนลายกูเห็นกูต้องอยู่นะ
ก็
ตอนนั้นกูเป็นเด็กก็บอกว่า
ไม่ใช่
เด่นยี่จีเอ
น้ำโกง
เดี๋ยวติดดิกซี
น้ำเพื่อนเจ้าเด็กเลย
ที่เดซีว่าทำไม
ตอนนี้ก็กินเบิร์ดคุยยากแล้วตอนนี้คือบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วต้อง ลา
ตามหน่อยไหมเก็บมวยกะทิเนี่ยแม่
ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ
ไม่ถล่มซิปศูนย์นะมึงเคยรู้อ่ะ
ครับผม
กูเคยยิงรอบไปสองลูกกูภูมิใจแห้งยิงรอบเขา
โหดแห้งแม่
ในบ้านกูเล่นไปดูเก่งๆในง่ายกู
ยัง ยัง
ฮะ
ยัง
ตามหน่อย
ยัง
ยังยังยัง
กูเสือบอกกูเลย
โอเคอ่ะ